มาดูกันว่าเดือนนี้นะคะ มิถุนาหกเจ็ดนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เลือกกองที่หนึ่งนะคะ หรือว่ากองที่สอง แล้วมาดูคำเฉลยกันนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เดือนนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการติฉินนินทา หรือว่ามีคนอาจจะมาพูดมาคุยอะไรกับคุณ แล้วคุณเกิดความไม่สบายใจอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ดังนั้นเนี่ยให้ปล่อยวางนะคะ ทำใจให้เย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งแบบว่าตัดสินใจอะไร อย่าเพิ่งตัดสินอะไรบางอย่างที่คุณแค่ได้ยินฝ่ายเดียวอะไรแบบนี้เนาะ บางคนนะคะอาจจะทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการให้คำปรึกษานะคะ หรือว่า อาจจะเป็นที่ปรึกษาสำหรับ ในที่ทำงานหรือว่าในครอบครัวอะไรแบบนี้ค่ะ คุณอาจจะแบบว่าไม่อยากได้ยินแล้ว ฉันอยากฉันเบื่อเหตุการณ์อะไรแบบนี้เนี่ย มันเหตุการณ์แบบนี้ค่ะมันจะเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะ เดือนนี้ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยถ้าหากว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยนะคะ มีเปอร์เซ็นต์สูงนะคะ ที่คุณจะได้เงินก้อนนะคะ อาจจะมีโชคมีลาภ หรือว่าคนที่ไปทำสัญญาซื้อขายไปทำสัญญากู้เงินอะไรแบบนี้นะคะ ก็ คุณมีแนวโน้ม ไม่ได้มีแนวโน้มอะค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะนะคะ ว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณ กำลังยื่นกู้ยื่นขอนะคะ เนื่องจากว่า คุณค่อนข้างที่จะเตรียมตัวมาดีแล้วเนาะ ดังนั้นเนี่ยมันก็ถึงเวลาที่คุณจะ ได้รับผลตอบแทนนั้นแล้วนะคะ สำหรับคนที่มีคู่เนี่ยค่ะ ช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ เป็นคู่ที่ค่อนข้างที่จะแฮปปี้นะคะ ดูแลเอาใจใส่กันดีเนาะ แต่สำหรับบางคนคนที่ กำลังจะวางแผนครอบครัวกำลังจะแต่งงานกันนะคะ เดือนนี้ก็เริ่มลงมือได้เลยนะคะ ที่จะวางแผนในเรื่องของการมีการแต่งงานการมั่นหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ ราบรื่นดีเนาะ สำหรับคนโสดนะคะ เดือนนี้ ถ้าหากว่า คุณยังโสดเนี่ยคุณค่อนคุณยังไม่ค่อยได้โฟกัสในเรื่องของการหาคู่อะค่ะ หรือว่าถึงคุณจะโฟกัสในเรื่องของการหาคู่ แต่มันก็ยังไม่มาอะไรแบบนี้เนาะ ดังนั้นก็ให้ใส่ใจคนในครอบครัวนะคะ คนที่เขารักคุณด้วยนะคะ ในเรื่องของอ่าสุขภาพนะคะ คนที่เลือกกองนี้ระมัดระวังเรื่องของไมเกรนนะคะ ปัญหาในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลเนาะ หาที่ปรึกษาให้ดีนะคะ หาผู้รู้ให้ดี ปล่อยวางให้มากๆนะคะ ปล่อยวางให้เยอะๆ แล้วคุณก็จะสามารถ เขาเรียกว่าอะไรคะ แบบปล่อยวางได้แล้วก็สบายใจ ความเครียดความวิตกกังวลก็ไม่ได้มาเกิดขึ้นกับคุณเนาะ สำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมจะกำเริบนะคะ ปวดคอบ่าไหล่อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ไปหาหมอนวดแผนไทยเนาะ หรือว่ากินยาคลายกล้ามเนื้ออะไรสักหน่อยก็จะดีขึ้นนะคะ ไม่ได้หนักหนาอะไรนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ค่อนข้างดีนะคะ ระมัดระวังเรื่องเดียวนะคะ ในเรื่องของ คำพูดคำติฉินนินทานะคะ หรือว่า ถ้าเป็นคนที่ปากเร็วเนาะ คนที่มาเลือกกองเนี้ยก็ช่วงนี้ก็เงียบๆไปบ้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคำพูดอาจจะทำให้ใครบางคนไม่สบายใจนะคะ หรือว่าอาจจะทำให้เป็นผลร้ายกับคุณแล้วมันจะมีเรื่องตามมานะคะคนที่เลือกกองที่สองนะคะ กองที่สอง ช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของความเครียดนะคะ เนื่องจากว่าคุณค่อนข้างที่จะมีปัญหาพัวพันมาแล้วเนาะ ปัญหาที่ทำให้คุณเครียดแล้วก็วิตกกังวลนะคะ คุณแทบจะหาทางออกไม่เจอเลยนะคะ ถ้าหากว่าคุณอยู่คนเดียวนะคะ หรือว่าไม่มีใครให้คำปรึกษาเนี่ยก็ขอให้อยู่กับตัวเองนะคะ ค่อยๆหาทางออกนะคะ ในเรื่องของการทำสมาธิก็ดีนะคะ หรือว่าการไหว้พระสวดมนต์เนี่ย จะทำให้คุณจิตใจดีขึ้น แล้วก็มีสติในการที่จะหาทางออกของปัญหาได้นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ถ้าหากว่ามีโอกาสได้ลาพักผ่อนบ้างนะคะ ก็จะดีมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าการที่คุณได้อยู่กับตัวเองนะคะ คุณได้พักผ่อนเยอะๆเนี่ย การแก้ปัญหามันก็จะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าจะทำให้คุณแบบว่ามีสติ กำลังในการแก้ไขปัญหามากขึ้นเนาะ สำหรับในเรื่องของความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ happy happy เลยนะคะ มีความสุขกันดีดูแลกันดีนะคะ อาจจะมีเรื่องของความสนุกสนานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ อาจจะทำให้ชีวิตคู่ของคุณเนี่ยไม่เหงาเลยนะคะสำหรับคนที่ยังโสด คนที่ยังโสดเนี่ยช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเข้ามาให้ ให้กระชุ่มกระชวยหรือว่าให้แบบว่าหัวใจยิ้มได้อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่า คุณก็โฟกัสในเรื่องของการเก็บเงิน การหาเงินเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็ไม่ค่อยได้จะให้ความสำคัญในเรื่องของความรักเท่าไหร่เนี่ย มันก็เลยชิลๆนะคะ เดือนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไร หรือว่าคนที่มีคู่ก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินขาดมือนะคะ หรือว่าเดือนนี้เงินช็อตเงินต้องหมุนเงินอะไรแบบนี้ค่ะ พยายามหา เขาเรียกว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาลพระภูมิหรือว่าเป็นอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านที่เราเคารพนับถือนะคะ พยายามไหว้พระเออว่าแล้วก็ขอพรจากท่านจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือที่ท่านศรัทธานะคะ ให้ช่วยแก้ปัญหา เพราะว่าดูเหมือนว่าท่านจะปล่อยปละละเลยท่านมานานแล้วเนาะ แล้วก็คุณไม่ค่อยได้ดูแลอะไรแบบนี้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่า คุณขอพรนะคะ คุณก็จะสมหวังได้นะคะ ดังนั้นสิ่งไหนที่เคยทำทำแล้วมันดีนะคะ ก็ทำต่อไปนะคะสำหรับคนที่ กำลังจะเดินทางไปสอบ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสอบสัมภาษณ์สอบบรรจุงานสอบเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ถึงแม้ว่าการเดินทางหรือว่าการเตรียมตัวที่จะไปสอบเนี่ยมันจะทำให้คุณแบบว่าเหนื่อยหน่อย แต่ว่า ผลออกมามันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ ค่อนข้างที่จะทำให้คุณแบบว่า เพอร์เฟกต์ เลย คือยิ้มได้เลยอะไรแบบนี้เนาะ สำหรับคนที่มีเงินนะคะ แล้วอยากจะลงทุนเลยเนี่ย ก็ช่วงนี้เดือนนี้ค่ะ เริ่มต้นลงทุนได้เลยนะคะ ศึกษาให้ดีศึกษาให้มากแล้วก็ เริ่มต้นลงทุนได้เลยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ อุดมสมบูรณ์ครบแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่างทั้งธาตุดินน้ำลมไฟทั้ง สภาวะการต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นใจคุณแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเริ่มลงทุนเริ่มที่จะหารายได้ที่สองที่สามหรือว่าอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณแบบว่า เป็นปึกแผ่นเนาะหรือว่าเป็น มีมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นเนี่ยมันก็จะส่งผลให้คุณแบบว่าถ้าคุณเริ่มต้นเดือนนี้แบบนี้นะคะ เริ่มต้นดีก็ไปได้ด้วยดีนะคะ